เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมไม่ให้ออกข้างวะ
เอาไฟนะ หยุดเล่นทำไมเนี่ย อาทิหน่อยเห็นคนเห็นบอลหน่อยเดินโดน2-1แล้วนะเดิน
ล้ำ
เล่น โอ้โห
เอาแล้วผู้เหลืองเรื่องอะไรอ่ะ
เป่าบอลบ้ามันเป่าจังหวะแรกดิ มันไม่เป่าไม่เล่นกับเรา ไปขวัญที่ ไหน โอ้ยิง เปิดปุ๊บเปิด สวยเอาขวัญโอ้โหไม่โดนเหรอ ให้ขวัญวัดดู เห็นโก้
เรียบร้อย
เปิด ขวัญ
อ้าว อย่าใจเย็น เจ้าหน้าที่เข้ามาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไปแดงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเยี่ยมใช่ละ โอ้โห เข้าทางมันนะ
เบส
ไปเอามันออกมาแล้ว
แต่เขาไม่ได้ทำอะไรดิพี่ก็ไม่ต้องหามขนาดนั้นก็ได้ พี่ไม่ต้องลากขนาดนั้นก็ได้ ระงับเหตุแต่พอดีก็พอ อาจารย์นะเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่ทีมทำไมไม่ให้ใบเหลืองล่ะ เจ้าหน้าที่ทีมที่เข้าไปอะทำไมไม่ให้ใบเหลืองล่ะ
ทำไมเบสมันโดนแดงเพราะเราแค่ผลัก
ใช่ไงก็มันโอ้โหมันก็เหมือนเขาทางมันจ้องอยู่แล้วผมบอกเลย เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยเข้าบอลเลย ไอ้เหี้ยดูเข้าเลย
ไอ้เหี้ยตัดสินให้มันตรงๆไม่ใช่เหลือตรงนี้
กระโดดใส่นี่เลยดู โอ้ยเสา โอ้ยนะ บอลมาเล่นหนึ่ง โอ้ย เดินเดินเดินไปเดิน เดินมาเพื่อน มา เมนอนเมนอนเมนอน เดินเดิน มา โอ้ย เร็ว
ที่ดอกไม่น่าเกลียด
ยิงลูกนั้น
เดี๋ยวเก็บบอลเก็บบอล
เฮ้ยรอบไหนแล้วเนี่ยพักกี่รอบแล้วอะ มันพักกี่รอบแล้ว
อีกทีนึง อีกทีนึงบอล คิด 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 ไอ้เคมึงบอกได้อีกบอกไม่ได้ เอาเกี่ยว